สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชม อั่น ลำน้ำยามเนาะค่ะ ของอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเราเนาะค่ะ ลำน้ำยาม อ่า ปลาก็หลายค่ะพี่น้อง ยามน้ำลงนี่ ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มลงเด้อค่ะเด้อ อ่า ช่วงน้ำขึ้นก็คือ ฮอด พู้นล่ะค่ะ รากต้นโพธิ์พู้นล่ะค่ะ ยาวค่ะ บริเวณนี้ก็คือเอาไว้ อั่น เป็นสถานที่แข่งเรือ ไหลเรือไฟของชาวอำเภออากาศอำนวยของเราเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งก็มีสะพานข้ามน้ำค่ะ สะพานข้ามน้ำยามเข้าสู่อำเภออากาศอำนวยเนาะค่ะเนาะ ปลาก็หลายค่ะ อำเภออากาศอำนวยเป็นแหล่ง อ่า อุดมสมบูรณ์ของปลานะคะ น้ำสงคราม น้ำยามค่ะ มีปูมีปลาหลายหลายพี่น้องนะ ขึ้นชื่อเลยค่ะของชาวอำเภออากาศอำนวยของเราเนาะ อ่า ปลาใหญ่ลุ่มน้ำยามนะ สวยงามย้อยกองเลง นะ นำบรรยากาศค่ะริมน้ำยามมาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะค่ะ